สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GG Indie Gaming ช่องเกมอินดี้เพื่อคนอินดี้นะคะ แต่สำหรับในวันนี้เราก็จะนอกใจเกมอินดี้มาเปิดกาชากันอีกแล้วค่ะ ซึ่งสำหรับรอบนี้จะเป็นรอบของปู่จงนะคะ เราก็เลยมายืนเอาฤกษ์เอาชัยที่ตรงนี้ค่ะ ว่าแล้วก็ นี่ค่ะ จากเพชรฟรีที่เราสะสมมา แล้วก็ที่เราเคยเปย์แล้วก็ดองไว้ก่อนหน้านี้สักพักหนึ่งแล้ว รวมกันน่าจะเปิดได้การันตีหนึ่งครั้งนะคะ แต่ปัญหามันอยู่ที่แบนเนอร์ของเวนติก่อนหน้านี้เนี่ย เราได้การันตีของเวนติไปแล้วค่ะ ก็ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าการันตีรอบนี้เนี่ย ปู่เขาจะใจดีออกมาหาเราหรือเปล่า ว่าแล้วก็เดี๋ยวมาลองเปิดกันเลยดีกว่าค่ะ ตื่นเต้นมาก มาเถอะนะคะ ลุย มา มาไหม ไม่มา โอเค คำๆเนอะ ไปอย่างรวดเร็ว อู้อ๋อ เดี๋ยวหน้า โอเค โอเค อืม รอบแรกก็มีความเกลืออย่างเบาบางนะคะ ก็กินเกลือบ้างก็ดีค่ะ จะได้มีไอโอดีน มา ขอน้องสีดาวตัวใหม่ก็ดีนะคะ นี่เราดองตู้ปู่ไว้นานมากเลยนะ เพราะว่ามัวแต่สะสมเพชรอยู่ค่ะ มาเลยมาเลย อู้โอ้ย ทำไมไอ้หนังสืออันนี้นี่ออกบ่อยมากเลยนะคะเนี่ย ถ้าเกิดใครเคยดูคลิปอันก่อนๆที่เราเปิดกาชาของแบนเนอร์ก่อนๆเนี่ย จะเห็นว่าแบบ เฮ้ย ทำไมมาเยือนบ่อยจังวะ อันนี้ไม่ใช่ตัวละครที่ใช้หลักด้วยค่ะ ยังปั้นไม่ถึงไหนเลย น้องโมนา อ่า โนเอล โอเค โอเค โนเอลอยากปั้นให้ ซี หก อยู่ค่ะ อย่างน้อยสี่ดาวก็ออกสองแล้ววะ โอเค มองซะว่าไม่เกลือมากก็ได้ค่ะ ปลอบใจตัวเองนะคะอันนี้ เดี๋ยวเราเปลี่ยนบรรยากาศไปเปิดไอ้นี่บ้างดีไหม อ๋อ ยังไม่ครบ ไหนดูสิ เอามา สี่เลย มา เอาเลิกเอาชัยสักครั้งหนึ่งค่ะ จัดไป ถ้าอันนี้ออกของดีตู้นั้นก็อาจจะดี หรือเปล่า <laughs> ไออย่างว่า อู้ ฟิต yes ยังไม่เคยได้น้องเขาเลยค่ะ ดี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  ดีค่ะดี รู้สึกพึงพอใจ ไป น่าจะ อู้ เจลิซ่า ไม่น่าเชื่อ เจออกมาได้ด้วย โอ้โห ถือว่าดวงในแบนเนอร์นี้นี่ไม่เลวเลยนะคะเนี่ย สาธุ ขอให้แบนเนอร์ปู่จงก็ดีแบบนี้ มาค่ะ ได้เวลากลับไปที่แบนเนอร์ของปู่แล้ว มา ขอใจดีใจดีนะคะคุณปู่ มาเถิดนะ คนดี เขาก็ยังเล่นตัวต่อไปนะคะ อ่า โนเอล น้องสี่ดาวตัวใหม่ก็ยังไม่ยอมออกนะคะเนี่ย น้องหยันเฟย เหยียนเฟย น้องเฟยเฟยของเราไม่ยอมออกอะที มา ลุยต่อค่ะ ไหมอ๋อโอเค โอเค มาเถิดคนดี โอ้ ดิโอน่าคะ หนูไม่ต้องมาบ่อยก็ได้ค่ะ เออ ดิโอน่า ไม่ต้องมาบ่อยก็ได้บอกเลย มา ในที่สุด เพชรเปที่ดองไว้ก็ถูกใช้งานแล้วค่ะ หรือว่าเราต้องเปเพื่อให้ได้ปู่จงเนี่ย โอ้ไม่นะ ดิโอน่า จะเอา ซี หก จริงๆเหรอคะ ปวดใจใช่เลย <sighs> ไม่ได้รู้สึกเกลือแบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ มา อย่าเล่นตัวนักเลย โอ้ โอ้ไม่ ไม่นะ มันต้องไม่ใช่แบบนี้สิจอร์ด ซาร่าก็ไม่เอา โอ้ โอ้แม่เจ้า มันไม่ได้ rate up ไม่ใช่เหรอ แถมเป็นอาวุธที่ไม่ได้ใช้ด้วยค่ะ โอ้ คุณพระ เฮ้ย โหลดอย่างนี้ จะของจริงหรือจะโหลดผี ของจริง โอ้ย โหลดผี <sighs> โอ้โห ดิโอนา ดิโอนาคะ ดิโอนาคะ หนูไม่ต้องมาขนาดนี้ก็ได้ค่ะลูก โอ้ รู้จักว่าน่ารัก แต่ว่าเพลาๆบ้างก็ได้นะ เออ น่าจะ ช็อตสุดท้ายแล้วค่ะ มาเถอะ ปู่จงคะ ปู่จง มาเถอะ ขอเวลาทำใจแป๊บหนึ่งนะคะ ปู่จงคะ ปู่จง ปู่จง ปู่จงจงมา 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 โอเค ลุย โอ้โห โอ้โคตรลุ้น โอ้ yes สีดาวตัวใหม่ โอเค ต่อไปก็ปู่ มาค่ะ มาค่ะ yes ปู่คะ love you รักมากเลยค่ะคุณปู่ ช่างเป็นปู่ที่เอ็นดูหลานคนนี้มาก เดี๋ยวต้องมาคารวะน้ำชาละ ขอบคุณมากค่ะ ที่เห็นใจเงินในกระเป๋านะคะ ไม่อยากเปย์จริงๆช่วงนี้ ปู่ก็คงรู้ว่าถ้าเกิดปู่ไม่มาตอนนี้นี่คงต้องปีหน้าค่ะ เราถึงจะได้เจอกันนะคะ ขอบพระคุณรุนช่องที่เห็นใจหลานคนนี้ค่ะ เยี่ยม ก็ถือว่ารอบนี้ประสบความสำเร็จได้ปู่ซีศูนย์กับน้องหยันเฟย เหยียนเฟย <laughs> สีดาวตัวใหม่มานะคะ เยี่ยมมากค่ะ อยากบอกเลยว่ารอบนี้นี่โคตรลุ้น เพราะว่าหมดก๊อกแล้วจริงๆค่ะ หมดก๊อกอย่างจริงแท้ เป็นช่วงเวลาไม่กี่นาทีที่ยาวนานมาก ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาลุ้นไปกับเรานะคะสำหรับน้องยูล่านี่คงเก็บเพชรไม่ทันแน่นอน แอบเสียใจเบาๆแต่ก็คงต้องรอให้น้องเขามาเยือนใหม่ในปีหน้าค่ะ แล้วเจอกันในปีหน้านะคะยูล่าสำหรับปีนี้ก็ขอเวลาสะสมเพชรใหม่ก่อนค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปกาชาเกนชินแบบนี้ ก็สามารถกดไลค์หรือว่าเมนต์เป็นกำลังใจให้เราได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บอกเลยค่ะ พื้นที่เขาศักดิ์สิทธิ์จริง มาใช้งานได้เลยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ